เอาแบบละเอียดเลยเด้อ เอาแบบมุนๆ อันนี้สูตรร้อยเอ็ดนี่ สูตรของพ่อใหญ่จงนี่เพิ่นสิใส่หอมก่อนเด้อพี่น้อง สับละเอียดแล้ว แล้วก็
โอ้ สองเลย
ใส่หอมปั๊บ แล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่เกลือ ใส่บี เอาขมๆ จักหน่อยเด้อ บีนี่แบบขม แล้วก็ใส่
จักบาทลูกพี่
ข้าวคั่ว พริกป่น ชูรส คน มาเด้อพี่น้อง ปีใหม่มากินลาบ ปีใหม่ต้องกินลาบ มันจั่งสิได้ลาภ มากินลาบ มาซื้อลาบอีกแล้วพี่น้อง ลาบพ่อใหญ่จง เจ้าเก่า ขายอยู่นี่ล่ะอยู่
โอ้ย เบื่อหน้าพ่อค้าเว้ย
<laughs> ถนนสายเสลภูมิคำมูลสูงเด้อพี่น้อง เช้าๆ เช้าของปีใหม่ มากินลาบ เอาลาบพี่น้อง พุ่นเช้าอีหลีเด้ พุ่นพระกำลังสิไปบิณฑบาต ทางพี่ ทางนี้ก็ขายลาบ มื้อนี้เป็นฮูปสิขายดีอยู่พี่น้อง เพราะว่าปีใหม่ ผู้ใดผู้ใดก็ต้องกินลาบ มันสิเป็นฤกษ์งาม ฤกษ์งามยามดี คันได้กินลาบพี่น้อง เป็นความเชื่อของทางอีสานเฮาพี้ละ โดยเฉพาะคันได้กินลาบงัว สัตว์ใหญ่ เอิ้นว่าสัตว์ใหญ่เนาะ ลาบปูลาบปลาก็ดีคือกันละวะ แต่ว่ามันน้อย ต้องกินสัตว์ใหญ่จักหน่อย กินลาบงัวพี่น้อง จั่งโชคใหญ่ คันบ่อยากให้พ่อค้าลาบให้ ก็เอาไปลาบบ้านก็ได้ เอาไปซอยจุเนาะ ใส่ละผู้ซื้อ เอาบี บ่เอาบ่นี่ อัน คือหยัง สมอง สมองถุงเท่าใดพ่อค้า
ถุงละ 80
ถุงละ 80 อันนี้ต้องยายบัวเนาะ ยายบัวเพิ่นมัก เนื้องามงามพี่น้อง เนื้อปีใหม่ พ่อค้ากับเจ้าเก่านี่แหละ มื้อนี้ก็สิมากินลาบคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้สิเอาสูตรร้อยเอ็ด สูตรแบบสับมุนๆ สับละเอียด
ว่าแต่ไหน
เอาลาบเอามื้อนี้เอาแบบสับละเอียดเลยเด้อ
ครับผม
สับมุนๆ แล้วก็เอาแบบ เป็นว่าจังไดล่ะพี่น้อง เอาลาบแบบใส่เลือดจักหน้อยพอมีสีสันบ่ได้ร้อยเลือดเด้อมื้อนี้เด้อ
ครับผม
เอาร้อยเลือดไปลองมึงแล้วบ่ปานใดพี่น้อง เอาเนื้องามๆนี่ล่ะพ่อค้า
งามครับงามกัน
เดี๋ยวเบิ่งพ่อค้า โอ้ยอยู่ไกลทางพี่น้อง นี่รถ ระวัง ดีๆระวัง ทางหลังไว้ดีๆ คันเนื้องามๆเพิ่นก็เอาไว้จะขายเป็นกิโลเป็นขีดพี่น้อง คันเนื้อใดสิบ่งามแน่เพิ่นก็ สับ ลาบ แม่นบ่พ่อค้า
แม่นครับ
แม่นว่าซั่นพี่น้อง เอาแบบละเอียดเลยเด้อเอาแบบมุนๆเขียงไม้หยังเนาะเขียงเพิ่นนี่
ไม่ขามครับ
เขียงไม้ขามเขียงโชคเขียงหมานเพิ่นบ่เปลี่ยนเขียงเด้พี่น้อง เพิ่นว่าเขียงนี่จังหมานว่าซั่น
<laughs>
แม่นบ่
แม่นครับ
คันเขียงแบบนี้นี่ สุดยอดเลยพี่น้องขลังขายดี เขียงสีดำๆจังหน่อย ผู้กินก็มัก
ไม่ ไม่ขามกันถึงน้ำมันเป็นสิแหละ
บ่
ครับผมจะออกสีนี่
ไม่ขามถึกนะ ว่าซั่นเพิ่นว่า แล้วแต่ดอกว่าผู้กินก็ มักก็กินคือเก่าแหละเนาะ
ครับผม
มักไผมักมันพี่น้อง อันนี้บ่ซีเรียสเด้อบ่ดราม่าเด้อพี่น้อง อันคันสิใส่ก็เอาสับมุนๆคือกันเด้อนั่นเด้อ
ครับ
มันแขวบ่ดีนะ
น่าจะ10 โล
ลูกค้าเพิ่นก็มาสั่งเนื้อ10 โลพี่น้อง <laughs> ลูกค้าขาประจำคือกันแม่นบ่
ใส่มันบ่
ใส่ อันใดมันแซ่บก็ใส่ลงไป
ใส่ลูกเนาะ
จ้า
ว่าเพิ่นว่าบ่สิแตกเหล้ายามมื้อเช้า
อันใดมันแซ่บอันใดมันคิดว่า
ดึกไปโลด
ฝีมือเจ้าของสิบ่ตกนั่นใส่ลงไป ให้ลูกค้าติดใจตัว พ่อค้าก็ได้ อันนี้ก็ติดใจไปแห้งแล้วว่ามันแซ่บ เดี๋ยวนี้ปกติมันก็เปิดเพลงฟังทุกมื้อแหละพี่น้องเอาเครื่องเสียงส่วนตัวมาพร้อม เปิดม่วน
โอ้ลูกพี่มาแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ อันนี้ไว้สักก่อน มาแต่ไสบุญเนาะ
ไปด้วยวะ ไปเฮ็ดเมียเพิ่น
อันนี้สูตรร้อยเอ็ดนี่ สูตรของพ่อใหญ่จงนี่เพิ่นสิใส่หอมก่อนเด้พี่น้อง สับละเอียดแล้ว แล้วก็
โอ้ สองเลย
ใส่หอมปั๊บ แล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่เกลือ ใส่บี เอาขมๆ จักหน่อยเด้อ บีนี่แบบขม แล้วก็ใส่
เจ้าบาทลูกพี่
ข้าวคั่ว พริกป่น ชูรส คน
เออ โอ้ มื้อนี้ได้สองเลยนะ สมองเนาะ
จ้ะ สองถุง ยายบัวเพิ่นว่าเพิ่นมักสมอง
เดี๋ยวก็มักคือกัน
สมองงัวก็แซ่บอยู่พี่น้อง หมกใส่เครื่องดีๆ เนาะ เลือดใส่นิดหน่อยเด้อ บ่ต้องเยอะ พอ
ปลาก็ยังได้ซื้อว่า ปลาบูยังอยู่สองโต
สูตรนี้เป็นสูตรละเอียดเด้อพี่น้อง สูตรแซ่บ สูตรพ่อใหญ่จง สูตรส่วนโตเพิ่นใส่หอมก่อนพี่น้อง ปกติเฮาคนลาบเฮาสิใส่พริก ใส่ข้าวคั่ว ใส่ครบทุกอย่าง ซิมเบิ่งมันแซ่บแล้วเฮาจั่งใส่หอมเนาะ แต่ว่าสูตรพ่อใหญ่จงนี่พิเศษ เพิ่นสิใส่หอมก่อนเลย
บ่แซ่บบ่เอาเงิน
แล้วก็บ่ซิมพร้อมเด้อพี่น้อง คนปั๊บปั๊บปั๊บใส่ถุงทันทีเลย ถุงนี่ก็ราคาเก่าเท่าปีเก่าบ่
ครับผม
ราคาเก่าเด้อพี่น้อง ถึงสิปีใหม่ก็ราคา 60 บาทคือเก่า แต่ว่าแปลกอยู่ร้านนี่บ่มีผักกับเนาะ บ่มีผักแกล้มเนาะ
ขายของแนวไหน
คือบ่มีผักแกล้มนะ ปกติลาบนี่ต้องมีผักเนาะ
แม่น
คือผักนี่มักไผมักมันนะ
อ๋อ บางคนก็บ่มักผัก 60 บาท เรียบร้อยพี่น้อง